สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimi the tarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักนะคะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมค่ะ ของชาวราศีธาตุดินนะคะ พฤษภกันแล้วก็มังกรค่ะสำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะ เราได้แบ่งเป็นแบบตะวันตก สามารถเลือกดูได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ ในรายละเอียดคลิปนี้นะคะ จะมีของทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงความรักของชาวราศีธาตุดินในเจ็ดวันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ดวงความรักของคนโสดกันเลยนะคะ ก่อนไปดูนะคะว่าเจ็ดวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอเช็คพลังงานในอดีตกันก่อนนะคะว่าที่ผ่านมาเจออะไรกันมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักค่ะ สำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะเจอความรักในหลากหลายรูปแบบนะคะ บางคนนะคะก็มีตัวเลือกเข้ามามากมายให้เลือกนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่ามันไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ค่ะ ก็เลยมีการจบความสัมพันธ์ลงไปนะคะ สำหรับบางคนนะคะที่ก่อนหน้านี้คาดหวังนะคะว่าอยากจะได้ความรักในรูปแบบนั้นแบบนี้ค่ะ ดูเหมือนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะไม่เป็นดังหวังคุณนะคะ มันก็เลยต้องจบความสัมพันธ์ไปหรือว่าจะต้องเริ่มต้นใหม่มองหาคนใหม่ๆแบบนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าแล้วพลังงานในสิบห้าวันนี้นะคะ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ ขอดูพลังงานปัจจุบันกันเลยนะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีธาตุดินนะคะ บางคนอาจจะยังมีความหวังอยู่นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่าๆอะค่ะ ว่ามันสามารถที่จะพัฒนากันได้อะค่ะ ตัวคุณเองนะคะ รู้สึกว่า สิ่งต่างๆมันยังไม่ได้จบลง หรือว่าบางคนรู้สึกว่าไม่อยากจะให้มันจบลงนะคะ คุณก็เลยอยากจะ บางคนอาจจะกลับไปงอนง้อ บางคนอาจจะอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าๆแบบนี้ค่ะ สำหรับบางคนนะคะ อาจจะได้รับของขวัญหรือว่าได้รับโอกาสใหม่ๆในเรื่องราวของความรักได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าดูจากหน้าไพ่แล้วเป็นฝ่ายเราเองซะมากกว่านะคะ ที่ยังคาดหวังกับอะไรเดิมๆเก่าๆอยู่อะค่ะ เดี๋ยวมาดูสิบ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวมาดูเจ็ดวันนี้กันบ้างนะคะ ว่าความรักจะเป็นไปในทิศทางไหนกันค่ะ สำหรับดวงความรักใน เจ็ด วันนี้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ เหมือนกับว่ายังแอบสอดส่อง แอบมองๆใครอยู่นะคะ บางคนอาจจะเป็นคนคนนั้นของคุณ คนที่เคยมีอดีตกัน คนที่เพิ่งจบกันไปก็ได้ค่ะ ดูตัวคุณเองอะค่ะ ทั้งคู่นะคะ ไม่ได้มีการพูดคุย ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ แต่ว่าเหมือนยังเฝ้ามองหรือว่าเฝ้ารอกันอยู่ลึกๆอะค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวคุณเองชาวราศีธาตุดินนะคะ เป็นฝ่ายชายอะค่ะ ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีความรักให้กับเขานะคะ แต่ดูเหมือนกับว่ามันไม่ได้มีการปฏิสัมพันธ์หรือว่าพูดคุยกันนะคะ ใจคุณนะคะก็อยากที่จะเอ่อกลับไปเทคแคร์ดูแล อยากจะเอาอกเอาใจเขาเหมือนเดิมนะคะ ส่วนใครที่เป็นฝ่ายหญิงนะคะ ในชาวราศีธาตุดินนะคะ ดูตัวคุณเองก็กำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะคะ บางคนอาจจะรอให้เขาแอคชั่น บางคนอาจจะรอให้เขากลับมางอนง้อก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรไหมคะ เกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงนี้ค่ะความสัมพันธ์ณปัจจุบันนี้นะคะ ดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันยังคลุมเครืออยู่นะคะ มันยังไม่มีทางออกค่ะ ดูคุณทั้งคู่นะคะก็เหมือนกับว่าไม่รู้จะทำยังไงในความสัมพันธ์นะคะ คือใจจริงอะมันก็อยากจะกลับมาคืนดีกัน อยากมาพูดคุยกันนะคะ คือคุณเองไม่ได้รู้สึกไปฝ่ายเดียวนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่เหมือนกับว่าพวกคุณทั้งคู่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ ไม่รู้จะทำยังไงดีให้มันประสบความสำเร็จแบบนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าไพ่จะจะแนะนำอะไรบ้างสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าสิ่งที่ทำให้คุณนะคะ ลังเลแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้นะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการที่ขาดการติดต่อกัน แล้วก็ไม่ได้สื่อสารกันนะคะ คือตัวคุณทั้งคู่อะไม่ได้ move on ไปไหนนะคะ แล้วก็ไม่ได้ที่จะอยากจะไปหาใครอื่นด้วยค่ะ ตัวคุณทั้งคู่นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงอยู่แล้ว ทั้งในเรื่องความรักนะคะ เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างยังมีกันและกันอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องการงานการเงินเนี่ย ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ ตอนเนี้ยเหมือนกับว่าพวกคุณทั้งคู่อะอยากที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี สิ่งที่ไพ่แนะนำอะค่ะก็คือยังขาดเรื่องการสื่อสารอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการสื่อสารกันหรือว่าพูดคุยกันให้ตรงประเด็นแล้วก็เข้าใจกันนะคะ ความสัมพันธ์ก็ดูเหมือนจะพัฒนากันไปได้นะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะว่าถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันประสบความสำเร็จมันสมหวังอะค่ะไพ่อยากจะแนะนำอะไร สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ดูเหมือนว่าตัวชาวราศีธาตุดินเองอะค่ะ เหมือนพยายามหนีอะไรบางอย่างนะคะ ตัวคุณเองบางทีอะค่ะ ปิดกั้นการสื่อสารด้วยซ้ำไปนะคะ เหมือนกับว่าไม่ได้เปิดใจให้ฝ่ายตรงข้ามอะค่ะ มันก็เลยทำให้การพัฒนาหรือว่าการเริ่มต้นใหม่มันเกิดขึ้นไม่ได้ ตัวเขาเองจริงๆอยากที่จะ มุ่งหน้าเข้ามาสื่อสารกับเรานะคะ แต่ดูเหมือนว่าคุณน่ะค่ะปฏิเสธเขาฝ่ายเดียวเลย แล้วก็หันหลังให้กับเขานะคะ งั้นมาดูกันบ้างนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรไหมเกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือว่าดูตัวคุณเองอะค่ะก็ไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไรนะคะเกี่ยวกับความรักณตอนนี้ชีวิตณตอนนี้อะค่ะแล้วก็ถึงเขาจะเข้ามาง้ออะค่ะคุณก็ไม่ได้สนใจนะคะแล้วก็รู้สึกว่า ไม่อยาก เหมือนกับว่าง้อยังไงก็ไม่สนแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองก็ค่อนข้างจะเสียใจนะคะแล้วก็จริงๆในใจลึกๆก็อยากจะคืนดีด้วยอะค่ะงั้นขอดูนิดหนึ่งนะคะว่าตกลงแล้วสิ่งที่ชาวราศีธาตุดินต้องการจริงๆอะค่ะมันคืออะไรนะคะ สำหรับสิ่งที่ชาวราศีธาตุดินต้องการนะคะคือคุณต้องการความรักอะค่ะคุณอยากจะได้คนที่คนสองคนมีใจให้กันแล้วก็รู้สึกเหมือนกันและกันจริงๆอยากจะได้ความรักที่ต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีให้กันแบบเนี้ยค่ะคุณไม่อยากจะมีความรักนะคะที่ มีอุปสรรคแล้วก็ไม่ชอบคนเจ้าชู้ด้วยไม่อยากจะผิดหวังในความรักนะคะตัวคุณเองอะเหมือนกับว่า Pure Heart อะค่ะคุณอยากจะได้คนที่แสดงความจริงใจแล้วก็แสดงความรักออกมาจากใจของเขาจริงๆว่าเขาต้องการคุณเขารักคุณแบบเนี้ยค่ะ มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาได้แสดงมันออกมาค่ะ แต่ว่าถ้าเราปิดกั้นนะคะ เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นสิ่งนั้นนะคะ ยังไงก็ชาวราศีธาตุดินนะคะ ลองกลับมาทบทวนดูนะคะว่าสิ่งที่เราต้องการแล้วก็การกระทำของเราเนี่ยมันขัดแย้งกันไหม ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้อะไรมันประสบความสำเร็จนะคะ ลองเปิดทางแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันสอดคล้องกันอยู่ดูนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในความรักแล้วก็ทุกๆเรื่องค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะที่ดวงความรักของคนมีคู่กันเลยค่ะ สำหรับดวงความรักของคนมีคู่นะคะ ก่อนจะไปดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในเจ็ดวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพลังงานในอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณพบเจออะไรกันมาบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีธาตุดินนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความรักแล้วก็ความจริงใจให้กับคู่รักของคุณนะคะ หรือว่าบางคนถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เป็นแฟนนะคะ คุณก็ค่อนข้างที่อยากจะมอบความรักความจริงใจให้กับใครสักคนนะคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้อะค่ะ เอ่อ ก่อนหน้านี้บางคนอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกนะคะ อาจจะมีรักซ้อนหรือว่า มีคนหลายคนเข้ามาพร้อมกันนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองดูเหมือนจะตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าจะเลือกใครแล้วก็อยากจะดำเนินความสัมพันธ์ไปกับใครอะค่ะ ขอดูพลังงานในปัจจุบันกันบ้างนะคะ ว่าตอนนี้ความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ ดูนิ่งๆแล้วก็เงียบๆนะคะ เหมือนกับว่า อาจจะมีการง้องอนหรือว่ามีการส่งกำลังใจให้อีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าดูเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งที่ได้รับอะค่ะ ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยสนใจ ดูเหมือนจะ อิกนอร์ไปนะคะ ตอนนี้ระวังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะป่วยหรือว่าสุขภาพไม่ดีได้ด้วยเช่นกันนะคะ มันเหมือนกับว่าหลังจากที่พูดคุยกันแล้ว แต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะ มันก็เลยเหมือน แยกกันอยู่สักพัก หรือว่ากลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก่อนนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าในเรื่องความรักคุณกำลังคิดทบทวนอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันบ้างค่ะว่าแล้วเจ็ดวันนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ใน เจ็ด วันนี้นะคะ ตอนแรกอะค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย ในการดำเนินความสัมพันธ์นะคะ มันอาจจะรู้สึกว่ายาก แล้วก็พัฒนาช้าอยู่นะคะ บางทีอาจจะมีเรื่องให้เสียใจหรือว่าน้อยใจก็เป็นได้ค่ะ แต่ว่าในช่วงปลายสัปดาห์หรือว่ากลางสัปดาห์เป็นต้นไปนะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองนะคะ จะเริ่ม เริ่มสู้แล้วกับความสัมพันธ์นี้ รู้สึกว่าโอเค เราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้แล้ว เราจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น แล้วอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ ก็ดูเหมือนว่าจะเต็มใจที่จะเหมือนร่วมมือกันพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้เป็นไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ เหมือนกับว่าต่อไปนี้คุณจะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรคะ สู้ไปคนเดียวแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งจะร่วมมือกับคุณ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันบ้างนะคะว่าความคิดความรู้สึกของสองคนที่มีให้แก่กันใน เจ็ด วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มที่ชาวราศีธาตุดินเลยนะคะ สำหรับความรู้สึกที่คุณมีให้เขาในตอนนี้นะคะ เอ่อ ดูเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้คุณจะรู้สึกว่าอ่อนแอ แล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณรู้สึกว่าเหมือนความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณ บางคนน่ะอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ทำให้เราป่วยด้วยก็ได้อะ เหมือนกับว่าทำให้เราท้อใจแล้วก็หมดหวัง บางคนหมดหวังในการใช้ชีวิตได้ด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า เออ ฉันจะต้องไปจากจุดนี้แล้วหรือเปล่าแบบนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณตัดสินใจนะคะ ที่จะไม่เดินจากความสัมพันธ์นี้หรือว่าไม่เดินจากคนรักไปแล้ว แต่คุณเลือกที่จะตัดสินใจพัฒนาไปด้วยกันแทนนะคะ มาดูอีกฝ่ายหนึ่งกันบ้างนะคะ ว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเราค่ะ สำหรับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ดูเหมือนว่าถ้าก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่มีอีโก้แล้วก็ยึดถือตัวเองเป็นหลักนะคะ ตอนนี้เขาจะลดอีโก้ตัวเองลงนะคะ แล้วก็รับฟังคุณมากขึ้นนะคะ ตอนนี้อะค่ะเหมือนกับว่าสิ่งที่เขามองเป็นหลักนะคะ ก็คือความรู้สึกแล้วก็ความรักที่มีให้แก่กันนะคะ เขาจะยึดสิ่งนี้นะคะในการพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ จะไม่เอาตัวตนแล้วก็ความต้องการของตัวเองเป็นหลักแล้วนะคะ มาดูกันบ้างนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรไหมนะคะ เกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงนี้ค่ะ สำหรับความสัมพันธ์นะคะในช่วงนี้อะค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ฝ่ายเขาด้วยนะคะ จะลดอีโก้ตัวเองลง แล้วก็เปิดใจรับฟังกันมากขึ้น มองอนาคตร่วมกันมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์มันก็เลยพัฒนากันไปได้ มีแต่ความสุขแล้วก็สนุกสนานร่วมกันนั่นเองค่ะ ยังไงก็จบสวยมากๆเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีธาตุดิน ทั้งคนโสดและคนมีคู่ด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรักของคุณ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะที่ อี พี หน้าค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันได้นะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักมาได้ที่ ไลน์ แอดค่ะสำหรับวันนี้มิมี่ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ค่ะทุกคน วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ